อันนี้หน่อยก็ได <c oughs> so, ้นะคะแม่เหลืออีกสองคำแต่ย่าว่ามันนานแล้วไม่นาแม่กินขาวอะไรแม่ชอบอะไรลูกเนื้อกระเทียมไทยอ่ะเมื่อกี้กินตอนกลับจากโรงเรียนทานกระเพราโอ้ยรู้สึกมากเลยรถคุณย่าเนยอกไปเป็นคุดเลยะ วาจอดอยู่ีปอยู่บ้านคนเดียวรู้สกไม่ได้ทำงานรู้สึกมาปวดหัวู้หงนดองิหัวเาห่ะเนี่ยใตโรงเรียนอยู่ั้นสามต่มาสองวันเลยคุยทั้งวันสได้เลยนะรู้สึกลัวมากทิ้หรอทำไมอ่ะรู้สึกมันั พอล้วนะคูให้บูให้ลบใต้โตก่อนฟังแม่เล่าดีกว่าดหลบต้โตครับนี่นคือเขาบอกให้ลงมาางด่วนด่วนแล้วเด็กก็ลองล่างทั้งหมดเลยครับแต่ถึงางบเกเป็นจุ๋ยเนกเป็นยนี่พแม่ทีนะรับที่รยกว่าลอยเรื่องสกายครับเมืองอะไรรู้ไหมเมืองอะไรเมแมงจุงยังกเมื่อก่อนชื่ เมื่อก่อนชื่อมันมันย้ายไปที่เนปิจอยใช่ไหมอ,อีกเมืองหนึ่งโูกเมืองมันดาเล,ล่มันดาเลเอใช่ไหมคะโอ้ยไม่ปวดเลยตัวฮะมันไม่ไหวยังมีตึกมังกมด้วยครับพร้อมกับอันนั้นครับก็คือไม,ม่ใช่ตึกโรงเรียนธรรมดาแล้วตึกที่เลยนะหรือตึกที่จะมาจากท่มเรือตอนก่นกนนอสร้างไม่เสร็จนะครับเพราะว่าคงท้ออาจจะมิสซิลลรไม่ดีนะหลับมิสซิลลาร อยังจะบอกว่าใจรู้ว่าความสุขยังหักครับแต่คนโดยวยาทำรุดหลายที่เลยนะ,ะคะมสุามคราบสุดยังหักเลยครับคุยู่อยู่ทัน,ทน,นคนะลงมาไหมคะเลยลงมาเขาบอกว่ายางก็คือแบบนทะเลสาบน้ำมันโขกไหมสาบน้ำบนดึกครับมันโขก,ไห,ไ,โกไหมครับ เาบอกคาว่านั yeah. ้นนรครับก็คือก็ค so ือก็คือตอนที่เหตุการณ์แผดิงไหวนะสมัยค้อสอกของคนโดหรือคนโดนอ่ะมันเกิดหักขึ้นมาเลยครับนี่นี่นีเป็นอะไรเปอเป็อเตยอเตยก็ซักเขาไปไปซื้อแบบแกงกําไรคนเช้าคนเช้าจะออกูัวหมอเตยจงหมอคนโดนนั้นอเตยเขาเป็นอะไเป็นห้องอีดท้าึเลย่ั ก็คือคนโดคนโนเนี่ยเราอยู่เปล่า้าก็ตดอะไไม่อด้ยูอจะอยู่มอนก็ว่ามำถึงถล่มอ่ะี่ตึกติดตอะไรนะติดของสนักนรับเลมันถล่มเพราะวดี่เจ้าก่อนคำนวณไม่ดีอ่ะตอมมไม่ใช่ไม,ใชไม่ใช่เลยก็ยคืสรลปเพราะเรายังไม่มีค้อพที่ตวอ่าอฟ้องมาตุปพูดจะเฉยแอ้ว่จ้ก็แล้วมันตอนถล่มนะพี่เจ้าก็ตกใจมากมึงกันหมดเลยครับ ผนงานุลงาน,น,นตกใจมากมีเงินหมดเลยครับอนมาหลบม <c ười> ั้ะวง่ยังเก็บอยู่ด<ช>้วยรับคนรอดก็รอดนะเดินผลหลบตั้งวันของวันนึงจะมีชีวิตอ,อืมอ้ามคิดเรียนงโอ้โตก่อน เข uh like ียนได้อย่างหนกมันมีสัญลักษณ์มือด้วยนะมันคูดสอนสอนขึ้นคให้แม่ํา้วสัญลักษณ์มืออเรเออจาน p ืออ่อึงมี ไม่ทำเป็นแบบไหนหรอจำไม่ได้แล้วอ่ะำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ไปหาใหม่เพิใหม่เร็วๆแบว่าตอนี้คไม่เก